สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม ไลน์ Gundam Wars ในช่วงต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าในตัวเกมมีอะไรกันบ้าง โดยเฉพาะในส่วนของกาชาเนี่ย เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างจะสนใจมากเลยทีเดียวได้เข้ามาในช่วงนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ซึ่งจริงๆแล้วตอนเนี้ยในเกม ไลน์ Gundam Wars ก็ถือว่ามีกิจกรรมต่างๆให้เราทำค่อนข้างจะน้อยนะ เพราะว่าภารกิจอีเวนต์น่ะจะมีเพียงแค่ภารกิจอีเวนต์โมเบียเมอร์ใหม่เข้ามาเท่านั้น ซึ่งก็เป็นภารกิจเก่าที่กลับมาอีกครั้ง แล้วก็จะมีการจับคู่ของซาคุกับสไตโรกเนี่ยเป็นภารกิจเสริมเท่านั้นนะ มันก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยมีกิจกรรมอีเวนต์อะไรต่างๆมากมาย ดังนั้นส่วนที่เราจะไปพูดถึงกันในวันนี้เพียงจุดเดียวจุดหลักก็คือในส่วนของกาชากันนะครับ โดยในส่วนของกาชาเนี่ยก็จะมีกาชาที่เราเน้นสุ่มกันเป็นประจำกันอยู่แล้วก็คือเทศกาลกาชาโมบิลสูทที่ยังไม่ได้ หรือว่าโมบิลสูทยังไม่มีเนี่ยก็ได้เข้ามาแล้วมีตัวต่างๆ ดังที่เห็นอยู่ที่หน้าจอ แต่เราขอไปดูในส่วนของกาชาอื่นๆกันก่อนดีกว่า ก่อนที่จะมาเน้นพูดกันที่กาชานี้กันแบบเยอะๆ กาชาต่อมาก็จะเป็นสนับสนุนสุดยอด จี เอ อี เอ็กซ์ คัดเลือกกาชาก็จะมีทั้งตัวโมเบียเมอร์แล้วก็โมบิลสูทต่างๆ มาให้เราได้เลือกในการสุ่มนะ แต่เท่าที่ดูก็คือเป็นตัวที่ผมมีแล้วค่อนข้างจะเยอะดังที่เห็นอยู่ที่หน้าจอก็เลยขออนุญาตข้ามกาชานี้ไปนะ แต่ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถมาสุ่มกันได้ ระยะเวลาค่อนข้างจะยาวนานถึงวันที่ สิบหก เมษายนเลยด้วยซ้ำเนี่ย แล้วก็กาชาสุดท้ายจะเป็นกาชาอีเวนต์ Armed Armor ของการต่อสู้ที่เด็ดขาดเป็น co unit ซึ่งเราก็ได้ทำการสุ่มกันไปแล้วบ้างเล็กน้อยนะก็คงจะไม่สุ่มเพิ่มเติมเราจะมาเน้นพูดกันที่เทศกาลกาชาโมบิลสูทที่ยังไม่ได้กันดีกว่านะครับสำหรับเทศกาลกาชาโมบิลสูทที่ยังไม่ได้เนี่ยมีข้อดียังไงสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะก็คือเราจะได้ตัวโมบิลสูทที่เป็นในระดับ ห้า ดาว แล้วก็อัปเกรดเป็นในระดับ หก ดาวสามารถเพิ่มดาวสีม่วงจากแผ่นเกียรติคุณยอดอเนกประสงค์หรือว่าแผ่นเกียรติคุณยอดต่างๆเข้าไปได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย เราจะไม่ต้องเน้นไปทำการสุ่มกาชาโมบิลสูทนั้นเยอะๆให้ได้พิมพ์เขียวมาเพราะว่าจะอัปเกรดขึ้นไปได้เลย แต่ว่าจะมีข้อจำกัดสักเล็กน้อยสำหรับกาชานี้ก็คือ สิบเอ็ด ครั้งต่อเนื่องใช้เพชรถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เม็ดค่อนข้างจะเยอะเลย แต่ผมมองว่าค่อนข้างจะคุ้มนะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยถ้าจะไปสุ่มจากกาชาปกติแล้วให้ได้พิมพ์เขียวมา เพื่อที่จะอัปเกรดเป็นในระดับ หก ดาวเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก การที่มีกาชาโมบิลสูทยังไม่มีเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีเลย เปอร์เซ็นต์การออกของกาชาโมบิลสูทที่ยังไม่มีเนี่ยหรือว่ายังไม่ได้ ก็จะไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์อะไรเยอะมากมาย แต่ว่าจะรับประกันว่าเราจะได้ตัว ในระดับ ห้า ดาวที่เรายังไม่ได้มา หนึ่ง ตัว แล้วก็อัปเกรดเป็นในระดับ หก ดาวเนี่ย ถ้าเป็นตัวปกติจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับเกรด ห้า ดาว แล้วก็มีตัวต่างๆ เยอะอยู่พอสมควร แต่ว่ากลุ่มแน่นอนน่ะจะเป็นตัวที่เรายังไม่ได้นะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์แต่ละบุคคลเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันของผมเนี่ยทุกตัวจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเกรด ห้า ดาวได้อย่างน้อย หนึ่ง ตัวแน่นอน แต่ว่าเราก็อยากจะได้มากกว่า หนึ่ง ตัวสำหรับกาชานี้ถ้าได้มากกว่า หนึ่ง ตัวเนี่ยจะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากเลย แล้วก็แคมเปญที่ถือมาพร้อมเนี่ยก็จะมีแต้มรีพอยต์คูณสอง ด้วย แล้วก็พิมพ์เขียวคูณสองสำหรับคนไหนที่ได้ตัวที่ยังไม่ได้อัปเกรดเป็นในระดับ หก ดาวเนี่ยก็จะได้พิมพ์เขียวคูณสอง ระยะเวลาของเทศกาลกาชาโมบิสูทที่ยังไม่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะสั้นเลยทีเดียวถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ไม่ถึงสัปดาห์เลยด้วยซ้ำแล้วก็กาชาแบบเนี้ยไม่ได้ปรากฏมาบ่อยๆนะ สำหรับคนที่จะรอเนี่ย ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วที่จะได้ทำการสุ่มกัน มีโอกาสได้ลูกเรือด้วยถ้าเราสุ่ม สิบเอ็ด ครั้งต่อเนื่องครั้งที่สองจะได้ลูกเรือไปรวมไปถึงครั้งที่หนึ่งจะได้ แผ่นเกียรติคุณยอดอเนกประสงค์แล้วก็รหัสปลดล็อก Custom S มาด้วย ขั้นที่สาม สี่ ห้าเนี่ยก็จะได้แผ่นเกียรติคุณยอดอเนกประสงค์มาสองชิ้นแล้วก็รหัสปลดล็อกห้าดาวเนี่ยสองชิ้นเท่ากันทุกขั้นเลยตั้งแต่ขั้นที่สาม สี่ ห้า แล้วก็จำกัดการสุ่มกาชานี้เพียงแค่ห้าครั้งต่อหนึ่งผู้ใช้เท่านั้นอ่ะผมคงจะ ไม่พูดอะไรเพิ่มเติมดีกว่านะแต่ว่าจุดประสงค์ของการสุ่มกาชาครั้งนี้ก็คืออยากจะได้โมบิสูท ที่เรายังไม่ได้แล้วก็เป็นตัวที่เก่งๆดังที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยเป็นอะไรที่ผมต้องการเลยนะก็คือ ดิโอ ประเภทป้องกันซึ่งผมยังไม่ค่อยมีประเภทป้องกันเลยหรือว่าจะเป็นตัวเก่งๆอย่าง กันดั้มแอเรียลหรือว่า ควีนแมนซ่าหรือแคมเฟอร์อะไรก็ได้ที่มันเป็นตัวดีๆเราจะต้องการโดยเฉพาะถ้าเราสุ่มสิบเอ็ดครั้งต่อเนื่องหนึ่งร้อยหกสิบเพชรแล้วได้ตัวที่เรายังไม่ได้มา มากกว่าหนึ่งตัวเนี่ยสำหรับโมบิสูทห้าดาวจะเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มกันเลยดีกว่าอย่างน้อยผมจะลองสุ่มให้ดูสัก หนึ่งครั้งดีกว่านะครับ ก็คือกาชาโมบิสูทที่ยังไม่ได้เนี่ยผมไม่อยากจะออกตัวว่าจะสุ่มเยอะก่อนนะเพราะว่าต้องดูผลการสุ่มออกมาก่อนเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เท่าที่สุ่มดูอ่ะมันจะได้ตัวโมบิสูทที่เราไม่ค่อยจะต้องการไงอ่ะเราสุ่มกันเลยดีกว่าสำหรับเทศกาลกาชาโมบิสูทที่ยังไม่ได้หนึ่งครั้งสิบเอ็ดครั้งต่อเนื่องหนึ่งร้อยหกสิบเพชรกดเลยได้แต้มจากการสุ่มกาชาแต่ละครั้งเนี่ยสองร้อยแต้มด้วยนะ แต่ก็ถือว่าเป็นกาชาที่น่าจะสุ่มกันนะสำหรับกาชาโมบิลสูท ยังไม่มีเนี่ยอ่า แต่เดี๋ยวดูกันซิว่าจะเป็นยังไง สี่ดาวโอเวอร์หน้าจอแบบนี้ บอกยากนะ ผมเดาว่าน่าจะได้ตัวเดียวอีกหรือเปล่า แต่ถ้าได้ตัวเดียวก็ต้องขอเป็นตัวที่ดีๆหน่อยละกันนะ โอ้โห อย่างนี้หนึ่งดาวสองดาวมากัน รัวๆอย่างนี้ก็คงจะ ได้มาสองตัว เฮ้ย อย่างนี้ผมมองว่ากำไรเลยนะเนี่ย ตัวแรกเราได้เป็น Launcher Strike Gundam สองดาว จี เอ็ม Ground Type หนึ่งดาว ชาซาคุสอง เกียร่าซูโร ดิน กัน อี แซด เซราวีกันดั้ม เฮลิโอสกันดั้ม อุ้ย ได้ควีนแมนซ่าเลยเหรอ โอ้ก็ดีนะสำหรับ ตัวโมบิลสูทห้าดาวแล้วก็ได้อัปเกรดเป็นหกดาวด้วย โอ้โห ตรงใจผมอยู่แหละตัวเนี้ยก็คือเป็นประเภทก่อกวนชำนาญการโจมตีทั้งหมด ไม่สามารถโจมตีระยะประชิดได้ ไม่สามารถโจมตีระยะไกลได้ ต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์โจมตีโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีทะลวง ความต้านทานสภาวะผิดปกติ แล้วก็ลบกำแพงเหล็กด้วย เออ ค่อนข้างจะโดนใจพอสมควรเลย แล้วก็นี่ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเดียวที่เราได้นะ เหมือนจะมีอีกหนึ่งตัว อัปเกรดเป็นหกดาวให้ด้วย ได้ของแถมเป็น รหัสปลดล็อกแล้วก็แผ่นเกียรติคุณยอดด้วยนะ เออ กาชานี้มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราได้ ตัวที่ยังยังไม่ได้มาแบบนี้ได้มาทั้งแผ่นเกียรติคุณยอดแล้วก็รหัสปลดล็อกด้วย มันอัปเกรดค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเลย โอ้ดีมากเลยนะเนี่ย ก๊กแล้วก็ตัวสุดท้ายผมได้เป็น Gundam Apian Endless War ห้าดาวประเภทก่อกวน ชำนาญการโจมตีทั้งหมด ลุกไหม้ อี เอ็น รั่ว ลบความต้านทานสภาวะ อี เอ็น รั่ว ลบ ต้านทานสภาวะลุกไหม้ แล้วก็ลบกำแพงเหล็ก อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะใช้งานได้ดีหรือเปล่านะ เพราะว่าไม่ค่อยจะเห็นคนใช้ในสนามประลองเท่าไหร่เลย อัปเกรดเป็นหกดาวให้ด้วย ได้รหัสปลดล็อก แล้วก็แผ่นเกียรติคุณยอดของตัวนี้มาด้วย โอ้ เฮ้ย ครั้งนี้ถือว่าดีอ่ะ แล้วก็ได้แต้มอีกสองร้อยแต้ม แผ่นเกียรติคุณยอดอเนกประสงค์มาอีก รหัสปลดล็อก Custom S ด้วย โอ้ สมบูรณ์แบบเลยนะครับสำหรับการสุ่มกาชาของเราในครั้งนี้ ก็เนื่องด้วยผลการสุ่มกาชามันออกมาค่อนข้างจะดีขนาดนี้นะ ก็คือได้กันดั้มเอเปียนรวมไปถึงควีนแมนซ่ามา แล้วก็อัปเกรดเป็นระดับหกดาว มีทั้งแผ่นเกียรติคุณยอดรหัสปลดล็อกอะไรมาสมบูรณ์แบบเนี่ย เนี่ยได้มาแล้ว ผมก็เลยไม่ลังเลใจนะ ขอ สิบเอ็ด ครั้งต่อเนื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ เพชร อีกสักหนึ่งทีดีกว่า เพราะว่าผมมองว่าจะได้ลูกเรือมารวมไปถึงได้แต้มอีก สองร้อย แต้มมันจะนำไปใช้ที่จุดรับของรางวัลได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ผลการสุ่มกาชาเรามันดีขนาดนี้มันก็ต้องสุ่มต่อเลยดีกว่านะ เออ เอาดูซิ จะเป็นยังไงสำหรับคราวนี้ ขอประเภทป้องกันก็จะดีนะ หรือว่าตัวอื่นดีๆอีกก็ได้ เฮ้ย แต่หน้าจอปกติเลยนะ เราจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย คิดถูกไหมเนี่ย <laughs> ถ้าได้ไม่ดีคราวนี้ผมก็จะเสนอคติประจำใจอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราได้ดีแล้วก็หยุดได้ก็ดีนะครับ <laughs> โอ้ย สี่ดาวมาหนึ่งตัว เฮ้ย แล้วตัวห้าดาวเราได้ตัวเดียว แต่เป็นตัวอะไร ใช่ไหม เหมือนจะได้ไม่ดีอ่ะ <laughs> โอ้โห คิดถูกไหมเนี่ยที่สุ่มต่อ แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าได้ลูกเรือมากับแต้มที่จุดรับของรางวัลปลอบใจ แต่เสียดายเหมือนกันนะ <laughs> ตัวสุดท้ายผมยัง <laughs> ตัวสุดท้ายผมได้เป็นเซต้ากันดั้ม and Double Zeta Gundam อ่ะประมาณนี้ละกันก็คือเป็น ห้า ดาวรอบด้าน ชำนาญการโจมตีทั้งหมด กำแพงเหล็ก ความต้านทาน ทำลายยุทโธปกรณ์ โจมตีผ่าทะลวง เพิ่มความเสียหายใส่ศัตรูที่สภาวะผิดปกติ เพิ่มความเสียหาย super armor แล้วก็อัปเกรดเป็นในระดับ หก ดาวได้ด้วย เอ้ย ผมมองว่ามันเหมือนเป็นตัวที่น่าจะใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะ สำหรับตัวนี้เออก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ แต่ได้มาเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะได้รหัสปลดล็อกของทั้งสองร่างนี้ด้วยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยสามารถเป็นได้สองร่าง แล้วก็ได้แผ่นเกียรติคุณยอดของตัวนี้มาด้วย ได้ลูกเรือมาด้วยที่เราต้องการกันอย่างชินโกะมอริประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็ได้รหัสปลดล็อกของตัวในระดับ ห้า ดาวของโมบิสูตมาด้วย รวมไปถึงแต้มอีก สองร้อย แต้มนะครับ วันนี้เราก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าที่จุดรับของรางวัลเนี่ย การที่เรามี สี่ร้อย แต้มเนี่ยมันจะซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ก็เท่าที่ผมไปดูที่จุดรับของรางวัลนะเด่นๆก็จะมีลูกเรือใช้แต้มในการแลกอยู่ที่สามร้อยแต้มสำหรับแต่ละตัวสามารถมาเลือกกันได้รวมไปถึงถ้าใครจะสุ่มสิบเอ็ดครั้งต่อเนื่องอีกสักหนึ่งทีจะได้หกร้อยแต้มสามารถแลกแผ่นเกียรติคุณยอดอเนกประสงค์ได้สามแผ่น นอกนั้นก็จะเป็นแผ่นเกียรติคุณยอดของโมบิสูทแต่ละตัวใช้สองร้อยห้าสิบแต้มได้หนึ่งแผ่นนะเดี๋ยวผมก็ต้องไปตัดสินใจดูอีกสักทีว่าจะเลือกซื้ออะไรกันดีนะครับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะผมคงจะไม่สุ่มต่อเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวเพชรผมจะไม่พอแล้วก็เราจะเก็บเพชรไว้เน้นในช่วงฉลองครบรอบ เจ็ด ปีของเกม LINE Gundam Wars ตอนนั้นดีกว่านะก็คงจะไม่ได้สุ่มอะไรเพิ่มนะวันนี้ สำหรับใครสนใจเนี่ยก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับสำหรับเทศกาลกาชาโมบิสูทที่ยังไม่ได้เนี่ยแล้วก็ต้องวัดดวงกันไปว่าจะได้ผลออกมาเป็นยังไงดังที่ผมได้ทดลองสุ่มให้ดูนะก็ ไปวิเคราะห์กันเองว่ามันดีมากน้อยแค่ไหนแต่สำหรับตัวผมเองผมแนะนำว่ากาชาแบบเนี้ยควรจะสุ่ม เลยนะครับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม LINE Gundam Wars ในสัปดาห์นี้เลยด้วยซ้ำหวังว่าเราจะได้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับเกม LINE Gundam Wars สวัสดีครับ